วันนี้บ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมมานั่งรถลอดสะพานไทยลาว หรือสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้า บึงกาฬบริคำไซนะครับ พาท่านผู้ชมมานั่งรถ ลอดสะพานไทยลาวแห่งที่ห้า บึงกาฬบริคำไซ ก่อนจะไปนั่งรถก็ มาดู รอบๆก่อนนะครับท่านผู้ชมรอบๆบริเวณใต้สะพานก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับก็ เพิ่งเปิดนะครับเพิ่งเปิด ให้มา กลับมาใช้ถนนสองหนึ่งสอง บึงกาฬหนองคายตรงนี้เหมือนเดิมนะครับตรงที่บ่าวบึงกาฬยืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นทางเบี่ยงนะครับตอนนี้ก็ปิดแล้วนะครับ ปิดให้ไปใช้ถนนเดิมนะครับที่มองเห็นอยู่ไกลๆโน้นเลยนะครับทีนี้กลับมาเที่ยวนี้ก็มาลอดใต้สะพานเลยนะครับท่านผู้ชม ลอดใต้สะพานไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบริคำไซนะครับ ตรงบ่าวบึงกาฬยืนอยู่ก็จะเป็นทางเบี่ยงที่เคยใช้อยู่เป็นประจำทุกวันเมื่อวานนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับวันนี้กลับมาเปลี่ยนแล้วนะครับ ไปใช้ถนนสองหนึ่งสองตรงเดิมแล้วนะครับแต่ ที่ไม่เหมือนเดิมก็คือจะมีสะพานอยู่ข้างบนแล้วนะครับแต่ก่อนไม่มีสะพานอยู่ข้างบน บัดนี้มามีสะพานอยู่ข้างบน ก็เลยเป็นถนนใต้สะพานแล้วเหรอนะครับท่านผู้ชม ถนนใต้สะพานไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบริคำไซเดี๋ยวในท้ายบ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมนั่งรถ ขับรถลอดสะพานดูว่าเป็นยังไงนะครับ นี่เลยนะครับลอดใต้สะพานแล้วนะครับก็มี แฟนคลับถามไถ่เข้ามาดูแล้วว่า ไอ้ ตัวสะพานมันสูงจาก พื้นถนนไปเท่าไหร่ก็ เห็นเขียนเอาไว้นะครับใต้สะพานที่เขาติดเอาไว้ข้างสะพานเลยนะครับก็ ห้าเมตรครึ่งนะครับ ตรง รถบรรทุกรถ สิบล้อรถบัส สองชั้นก็โอเคครับท่านผู้ชมก็ผ่านไปได้รถบัสสองชั้นน่าจะประมาณสี่เมตรครึ่งนะ ก็ยังเหลือพื้นที่อีกถึงเมตรครึ่งนะครับเต็มเมตรหนึ่งเมตรนะครับท่านผู้ชม นี่เลยครับท่านผู้ชม ข้างบนก็ติดตะแกรงไว้เป็นสัญลักษณ์เออตรงนี้เป็นใต้สะพานนะอะไรประมาณนี้นะครับ เปิดให้ใช้แล้วนะครับท่านผู้ชม ถนนใต้สะพาน ไทยลาวแห่งที่ห้าหลังจากที่เอาไปใช้ทางเบี่ยงก็โอนหลายเดือนอยู่เหมือนกันนะครับก็กลับมาใช้ที่เดิมแล้ว เพราะว่าเขาทำสะพานเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เป็น ถนนใต้สะพานแล้วเหรอนะครับท่านผู้ชม นี่เลยนะครับ พาท่านผู้ชมมาชม สดๆร้อนๆนะครับท่านผู้ชมถนนใต้สะพานไทยลาวแห่งที่ห้า บบึงกาฬบริคำไซ ถนน สองหนึ่งสองนะครับ เปิดให้ใช้แล้ว นะครับ ก็ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับก็ ความสูงของสะพานก็ห้าเมตรครึ่งนะครับ ก็คงไม่มีปัญหาสำหรับรถบรรทุกรถอะไรรถ บัสสองชั้นนี่ก็โอเคนะครับท่านผู้ชมก็ขี่รถลอดได้นะครับ บรรยากาศยามเช้าวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ว่าฝนไม่ตกนะครับแต่ว่าคล้ายๆกับฝนจะตก จะตกมาก็ไม่เป็นไรนะครับชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำชาวนาก็จะได้ทำไร่ทำนากันนะครับ เป็นถนน ใต้สะพานนะครับพาท่านผู้ชมมาดู ตอนเช้าเลยนะครับก็ไม่เช้านะครับ เกือบจะ สิบโมงแล้วนะครับที่บ่าวบึงกาฬมา ก็อยากจะฝาก ไปถึงผู้ที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ ต่อไปแล้วก็ไม่ได้ใช้ทางเบี่ยงแล้วมาใช้ทางตรงแล้วนะครับท่านผู้ชม อ้าวทีนี้ก็จะมานั่งรถดูนะครับว่าลอดใต้สะพานเป็นยังไงนะครับหลังจากไปดูนั่งดูนั่งชมแล้วก็จะมาดู มาพาท่านผู้ชมนั่งรถลอดสะพานดูต่อไปก็จะลอดแบบนี้ตลอดไปนะครับไม่ได้ไปใช้ทางเบี่ยงอีกแล้วล่ะนะครับเพราะว่าสะพานนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะแต่ก็ยังมีต่อไปอยู่ยังไม่เรียบร้อยนะครับก็คงจะเร็วๆนี้ก็คงจะ ต่อไปในส่วนที่ยังเหลืออยู่นะครับเขากำลังวางเหล็กวางอะไรกันอยู่นั่งร้านกันอยู่ เอามานั่งรถ ข้ามดูนะครับ อันนี้ตรงนี้ก็จะเป็น สะพานนะครับสะพาน เลยสะพานมาแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเข้าเลยนะครับทีนี้แต่ก่อนตรงนี้จะเป็นทางเบี่ยงนะครับทีนี้ก็ไม่ให้เบี่ยงแล้วไปตรงเลยนะครับ ตรงเลยตรงเลย เขียนติดเอาไว้ข้างบนมองไม่เห็นนะครับท่านผู้ชม ความสูงห้าเมตรครึ่งนะครับตรงนี้เลย นี่เป็นนี่มองเห็นได้ไกลแต่มองจับนะครับเขาเขียนติดเอาไว้อยู่ห้าเมตรครึ่งเลยนะครับ ห้าเมตรครึ่งความสูงห้าเมตรครึ่ง ก็จะขับวนไปเวียนมาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมได้ดูไอ้ พื้นที่ ลอดใต้สะพานนะครับเดี๋ยวก็จะวกวกกลับมาอีกนะครับท่านผู้ชมไปแล้วก็จะวกกลับมาลอดสะพานอีกให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะครับ อ่ะก็วกกลับคืนมานะครับวกกลับคืนมา ทางนี้จะมาจากดอนยมนะครับก็จะมา ตรงป้ายเยอะๆก็แต่ก่อนก็จะเป็นทางเบี่ยงนะครับทาง ซ้ายมือนะครับทางเบี่ยง ตอนนี้ไม่ให้ปิดอ่าเมเออร์ปิดเรียบร้อยแล้วไม่ให้ลง มาทางตรงเลยนะครับ สะพานก็ดูแล้วดูคล้ายๆกับไม่สูงนะครับท่านผู้ชมแต่ว่า อ่าพอไปดูที่เขาเขียนเอาไว้บอกว่าสูงห้าเมตรครึ่งก็โอ้โอเครถรถบัสรถอะไรก็วิ่งผ่านได้สบายสบายเลยนะครับ เป็นสไตล์สะพานแล้วนะครับโอ้ ดีใจมากๆเลยนะครับภาพแบบนี้ เป็นถนนใต้สะพานไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบริคำไซแล้วนะครับถนนใต้สะพานใต้ ถนน ใต้สะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ แห่งที่ห้าบึงกาฬบริคำไซ เอาภาพสดๆร้อนๆมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับ นี่นะครับ ก็อยากจะให้ ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนนะครับท่านผู้ชมได้ รู้ได้เห็นว่าเออตรงนี้แล้วไม่ได้ใช้ทางเบี่ยงแล้วนะใช้ทางตรงแล้วนะครับ ก็จะได้รู้ได้เข้าใจถ้ามาก็สะดวกสบายแล้วนะครับไม่ต้องกังวลไปลงไปข้างล่างเหมือนกับสมัยก่อนแล้วใช้ทางตรงนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบึงกาฬด้วยเอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับ